เด็กๆนะคะ วันนี้ครูจะมาทบทวนนะคะ เกี่ยวกับการบอกความเข้มข้นของสารละลายนะคะ โดยนะคะเราจะบอกความเข้มข้นของสารละลายเนี่ยเราจะบอกอยู่ 3 แบบนะคะ แบบแรกคือบอกเป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ อันนี้นะคะจะใช้นะคะ กับสารละลายที่มีตัวละลายเป็นของแข็งนะคะ แล้วก็ตัวทำละลายเป็นของเหลวนะคะ ต่อไปนะคะอันที่2นะคะเราจะบอกแบบเป็นร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตรค่ะ เรานิยมใช้กับสารละลายนะคะ ที่มีตัวทำละลายและก็ตัวละลายเนี่ยเป็นของเหลวนะคะ และอันที่3ค่ะเราจะบอกแบบเป็นร้อยละโดยมวลต่อมวลนะคะ ก็นิยมใช้กับสารละลายที่มีตัวละลายเป็นของแข็งนะคะ แล้วก็ตัวทำละลายนะคะ จะเป็นของแข็งหรือของเหลวนะคะ ก็ได้อะทีนี้นะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าสูตรในการคำนวณร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ เราจะนิยมอย่างที่ครูบอกไปแล้วนะคะ ว่าเราจะนิยมใช้กับสารละลายที่มีตัวละลายที่เป็นของแข็งนะคะ แล้วก็ตัวทำละลายที่เป็นของเหลว โดยมีส่วนในการคำนวณคือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรใช่ไหมคะ จะเท่ากับมวลของตัวละลายนะคะ ซึ่งหน่วยของเขาคือมวลเนาะ แล้วก็ส่วนด้วยปริมาตรของสารละลาย แล้วก็หน่วยคือปริมาตรเราคูณด้วย 100 นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อที่ 1 นี้นะคะ ก็คือถ้านำโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ 12 กรัมนะคะ มาละลายในน้ำเป็นสารละลาย200 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ สารละลายมีความเข้มข้นร้อยละเท่าไหร่นะคะ เด็กๆสังเกตดูถ้าเราจะใช้ มวลต่อปริมาตรนะคะ ถ้าเราจะใช้ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร ให้เด็กๆสังเกตโจทย์ดังนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นกรัม กับอันที่2เห็นไหมคะ มันจะมีหน่วยที่บอกว่าเป็นหน่วยของปริมาตรก็คือเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ส่วนอันนี้เป็นหน่วยของมวลก็คือเป็นกรัม ถ้าเจอกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรแบบนี้ เจอกรัมกับลูกบาศก์เซนติเมตรอย่างนี้นะคะ เราจะใช้สูตรร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ ฉะนั้นเรามาแทนค่าในสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็นร้อยละใช่ไหมคะ ร้อยละ โดยมวล ต่อ ปริมาตรนะคะ เท่ากับ มวลของตัวละลายนะคะ หน่วยเป็นอะไรนะ หน่วยเป็นกรัมเนาะ ส่วนด้วย ปริมาตร ของสารละลาย หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วคูณด้วย100ใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆมาบอกคุณครูค่ะ เขาให้เราหาความเข้มข้นใช่ไหมหาความเข้มข้นร้อยละเท่าไหร่ก็คือหาตัวร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร ฉะนั้นนะคะ เด็กๆแทนค่าค่ะ มวลของตัวละลายค่ะ ตัวละลายก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 12 กรัมใช่ไหมคะ ส่วนด้วยละลายในน้ำเห็นไหมคะ ให้เป็นสารละลายเท่าไหร่ 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร ฉะนั้นตรงนี้ก็คือ 200 ใช่ไหมคะ ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วคูณด้วย 100 นะคะ ฉะนั้นครูตัดทอนนะคะ 0 ตัด 0 0 ตัด 0 เห็นไหมคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ 12 หาร 2 2 1 2 2 6 12 เท่ากับ 6 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ฉะนั้นเราตอบได้เลยค่ะว่าสารละลายนี้มีความเข้มข้นร้อยละเท่าไหร่คะร้อยละ6นะคะ กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะจะเป็นตัวอย่างนะคะ ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรขอโทษทีเป็นร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตรนะคะ อันนี้ก็จะมีสูตรก็คือร้อยละโดยปริมาตรนะคะ จะเท่ากับปริมาตรของตัวละลายนะคะ หน่วยต้องเป็นหน่วยของปริมาตรเนาะ แล้วก็ส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายนะคะ แล้วคูณด้วย 100 ฉะนั้นโจทย์ข้อนี้นะคะ เด็กๆสังเกตว่าโจทย์ข้อนี้ถ้าเราดูนะคะ ก็จะเป็นการเตรียมสารละลายเอทานอลนะคะ ผสม โดยผสมเอทานอลเนี่ย 400 ลูกบาศก์เซนติเมตร เห็นไหมคะ เป็นหน่วยของปริมาตรใช่ไหมคะ ลูกบาศก์เซนติเมตร กับน้ำเห็นไหมคะ ผสมกับน้ำเท่าไหร่คะ อีก100 ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็เป็นหน่วยของปริมาตรเช่นเดียวกัน ถามว่าสารละลายที่เตรียมได้จะมีความเข้มข้นร้อยละเท่าใดนะคะ ฉะนั้น บอกครูได้ไหมว่าอันนี้สารละลายเอทานอลใช่ไหมลูก สารละลายเอทานอลเกิดจากอะไรคะ เกิดจากเอทานอลเท่าไหร่คะ เอทานอล400ใช่ไหมคะ บวกกับอะไรเอ่ย บวกกับ น้ำใช่ไหมคะ เท่าไหร่คะ100ใช่ไหมคะ รวมกันเป็นสารละลายเท่าไหร่เอ่ย500ใช่ไหมคะ ฉะนั้นนะคะข้อนี้เราจะใช้สูตรคือร้อยละโดยปริมาตรเนาะ ก็เขียนสูตรลงไป ร้อยละโดย ปริมาตร ใช่ไหมคะ เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับ ร้อยละโดยปริมาตรนะคะ เท่ากับ ปริมาตรใช่ไหมลูก ของ ตัวละลายใช่ไหมคะ ส่วนด้วย ปริมาตร ของสารละลาย แล้วคูณด้วยเท่าไหร่คะ คูณด้วย100ใช่ไหมอ่ะทีนี้เด็กๆดูนะ ไอ้เจ้าปริมาตรของตัวละลายเนี่ย เด็กๆจะต้องรู้คำว่าไอ้ตัวละลายมันคืออะไร ต้องรู้ว่าสารละลายคืออะไรใช่ไหม ทีเนี้ยครูบอกว่าสารละลายเอทานอลเนี่ย มันเกิดจากขอโทษทีหมุนเลย อ่ะ มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากเอทานอลบวกกับน้ำถูกต้องไหมลูก อะไรที่มีมากกว่า ปริมาณที่มันมีมากกว่า ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวทำละลายใช่ไหมคะ ปริมาณที่มีน้อยน้อยกว่าก็จะเป็นตัวละลายใช่ไหมฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ปริมาตรของตัวละลาย ตัวละลายคือน้ำถูกต้องไหมคะ เพราะมีแค่ 100 ใช่ไหม ส่วนสารละลายคือสารละลายเอทานอลตรงนี้มีค่าเท่ากับ 500 ฉะนั้นเรามาแทนเลยค่ะ ปริมาตรตรงเนี้ย ปริมาตรของตัวละลายมีค่าเท่ากับ 100 ส่วนปริมาตรของสารละลายก็คือสารละลายเอทานอลมีค่าเท่ากับ 500 ใช่ไหมคะ แล้วก็คูณด้วยเท่าไหร่คะ คูณด้วย100 จากนั้นตัดทอนเลยค่ะ 0 ตัด 0 0 ตัด 0 เห็นไหมคะ 5 1 5 5 2 10 เห็นไหมคะปราบก็กลายเป็น 20 ฉะนั้นตอบได้เลยค่ะว่าสารละลายเอทานอลมีความเข้มข้นร้อยละเท่าไหร่คะ ร้อยละ 20 โดยปริมาตรต่อปริมาตรนั่นเองค่ะ มาอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ เป็นตัวอย่างการบอกเป็นร้อยละโดยมวลต่อมวลใช่ไหมคะ ถ้าเป็นร้อยละโดยมวลต่อมวลเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะก็จะใช้ กับตัวละลายที่เป็นของแข็งแล้วก็ตัวทำละลายที่เป็นของเหลวหรือของแข็งเนาะ โดยมีสูตรในการคำนวณก็คือ ร้อยละโดยมวลจะเท่ากับมวลของตัวละลายใช่ไหมคะ แล้วก็หน่วยเป็นมวลนะ ก็คือส่วนใหญ่เป็นกรัมนะคะ แล้วก็มวลของสารละลายนะคะ หน่วยก็เป็นมวลเห็นไหมคะ ฉะนั้นแล้วก็คูณด้วย100นะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์นะคะ โจทย์ก็คือสารละลายทองเหลืองนะคะ ประกอบไปด้วยสังกะสีเนี่ย160 กรัม ละลายอยู่ในทองแดงเท่าไหร่คะ 240 กรัม ใช่ไหมคะ สารละลายนี้มีความเข้มข้นร้อยละเท่าใดนะคะ สังเกตว่าเป็นกรัม เป็นกรัมทั้งคู่เลย เราก็เลยเลือกใช้ร้อยละโดยมวลนะคะ ฉะนั้นเรามาดูกันก่อนว่าสารละลายทองเหลืองเด็กๆ สารละลายทองเหลือง นะคะ สารละลายทองเหลืองนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสังกะสีถูกต้องไหม แล้วก็จะบวกไปด้วยทองแดงใช่ไหมคะ โดยสังกะสีเนี่ยมันเท่าไหร่ 160 กรัมใช่ไหมคะ แล้วก็ทองแดงเนี่ย 240 กรัมใช่ไหม บวกกันมันก็กลายเป็นสารละลายทองเหลืองที่เท่าไหร่ 400 กรัม ฉะนั้นอะไรเป็นตัวทำละลายบอกครูได้ไหม ตัวทำละลายคือมีมากกว่า แสดงว่าทองแดงเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวอะไรคะ ตัวทำละลายใช่ไหมลูก ส่วนสังกะสีเนี่ยเป็นตัวอะไรคะ ตัวละลายใช่ไหมคะ เป็นตัวละลาย ฉะนั้นพอเด็กๆรู้ว่าอะไรเป็นตัวละลาย อะไรเป็นตัวทำละลาย และเรารู้ว่าอะไรเป็นสารละลาย เด็กๆก็จะมาหาแทนค่าได้ในสูตรใช่ไหมคะ ก็สูตรของเขาคือ ร้อยละโดยมวลใช่ไหมลูก เท่ากับ มวลของตัว ละลายใช่ไหมคะ ส่วนด้วยมวลของสารละลายใช่ไหมจ๊ะ แล้วคูณได้เท่าไหร่คะ 100 ใช่ไหม ก็จะได้ค่าออกมาเป็นมวลของตัวละลาย เอาไปดูซิตัวละลายมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย มีค่าเท่ากับ 160 ใช่ไหมคะ ส่วนสารละลายมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย 400 ก็ส่วนด้วย 400 แล้วคูณด้วย 100 จับตัดทอน จับตัดทอนเลยค่ะ 0 0 ตัด 0 0 0 ตัด 0 เนาะ ก็จะเหลือ 16 ส่วนด้วย 4 ใช่ไหมคะ 16 ไม่ใช่ 160 ส่วนด้วย 4 ครูดูไม่ถี่ถ้วนเอง แล้วก็เอา 160 หารด้วย 4 ก็จะมีค่าเท่ากับ 40 ฉะนั้นตอบได้เลยค่ะว่าสารละลายที่มีความเข้มข้นนี้ก็จะมีค่า ความเข้มข้นอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่คะ ร้อยละ 40 นะคะ โอเค ประมาณนี้จ้า